สวัสดีทุกคน วันนี้เรากลับมาอยู่กับ ReoKa Channel เย้ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาเกม Honkai Star Rail กัน วันนี้มีตู้ ฟู่เสวียนเข้ามา แล้วก็ตู้พี่คาร์บอย พอดีว่าอยากได้ฟู่เสวียน ตอนที่ patch มันเข้ามาใหม่ๆไม่ได้เปิดเพราะว่าต้องเก็บไปดองเปิดตัวอื่นก่อน ก็เลยแบบ ยังไม่ได้เปิดแต่รอบนี้ rerun กลับมาแล้วกะจะเปิดก็เลยแบบเปิดให้ได้ มีแต้มสะสมการันตีอยู่แล้วประมาณน่าจะ20น่าจะ40โลโดยประมาณเดี๋ยวขอนับดูก่อน5 10 15 20 25 30 35 40ประมาณ42โล แต่คิดว่าวันนี้น่าจะได้นะถ้าเกิดว่าไม่ได้ดวงแย่จนโดนลึก จริงๆงั้นเรามาเปิดกันเลยเย่ ยังไงก็ได้แหละ ไม่ต้องห่วง10 โลแรกไป อ้าว10 โลแรกก็ออกแล้วอะไรครับเนี่ย อุ๊ยเสียงเกมดังไปปะ โอ้เสียงเกมน่าจะดังไป10 โลจะออกเลยเหรอครับเนี่ยเรามาดูกัน อ้าวออกเลยอ้าววันนี้คลิปจบไวเลยโอ้ อะไรครับเนี่ย โอ้จบแล้ว โอ้คนมันดวงดีอะครับน้องๆ โอ้ โหไม่เข้าเนื้อเลยว่ะ โอเคงั้นเราไปอัพตัวละครกันดีกว่าไหนไหนไหนอยู่ไหน อัพน้องคนนี้ก่อน
どんなお宝が私を待ってるのかな？
นี่ Light Cone พอดีว่า Light Cone ไม่เปิดเพราะว่ามีของเจผากอยู่แล้ว เราก็ใช้ของเจผากเลยแล้วกัน ง่ายดี จะได้ไม่ต้องเสียเพชรไปเปิด โอเค relic ฟาร์มมาแล้วเรียบร้อย สวมใส่ ใน ถุงมืออันไหนวะ อันนี้โอเค ชุดอันนี้ รองเท้าอันนี้ ลูกแก้วลูกแก้ว นี่ แล้วก็สร้อย น่าจะอันนี้ อัตราฟื้นฟูพลังงาน Yes sir เรียบร้อย แล้วก็ โอ้ อ๋อ ต้องอัพเลเวลก่อน โทษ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  เพิ่มเลเวล ของฟาร์มมาเยอะ ไม่ต้องห่วง
元光離亭、すべては順調よ。
แต่สมุดอัพเลเวลไม่รู้จะพอไหม กดอัพรัวๆฮะ โอเคเต็ม
私を色なき方眼というには遠く及ばないわ。
เรียบร้อย โอเค แล้วก็กดรับอีก เดี๋ยวอาจจะมีตั๋วเมื่อกี้
権性だと
กดเล่นๆ
陸産の功。
กดไปเลย
サボっているやつがいるわね。
อันนี้พรสวรรค์ กดป้าย อันนี้ ประสานมา ของเยอะ ประสานมา ไม่ต้องห่วง ของเยอะจัด อันนี้ก็ประสานมา อีก14อัน น่าจะพอละมั้ง โอเค ต่อไป กดหมดแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอัพ skill อื่นก่อน
この一歩は吉と出るかしら、凶と出るかしら。
กดอัพไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ขาดอะไร อันนี้ประสานมา ของเยอะ จริงๆก็ล่างไม้หมดเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะต้องใช้อยู่แล้ว โอเค แล้วอันนี้ก็ น่าจะล่างมาได้เลย เอามาให้หมด โอเค เต็ม อันนี้ ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มเพิ่ม
この一歩は吉と出るかしら、凶と出るかしら。
โอเค ก็ผสานตรงนี้เพิ่ม โอเค มา ตรงนี้น่าจะหมดแล้ว โอเค ที่เหลือคงต้องไปฟาร์มเอาเพิ่ม หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ เหลือพวกนี้ เดี๋ยวค่อยไปหาของมาเพิ่มตอนหลังแล้วกัน โอเค ขอดู stat หน่อย โอ้ stat ก็ ความเร็ว 130 ถือว่ายังน้อยอยู่ อาจจะเป็นเพราะ relic หรืออะไรบางอย่าง หรืออาจจะเป็น light ที่ light cone ก็ได้ เอาไงดีนะ กดผิดกดผิด ลองดูจิ้ม light cone สักทีไหม อ่ะไหนๆก็มาแล้ว กด light cone สักหน่อยสัก10โล อ่ะ ออกเลย คนดวงดีอะครับน้องๆ ว้าว โอ้โห จบเลยตู้นี้ สบายชิวๆครับ กด skip เลย yeah โอเค เดี๋ยวเปิดอันนี้อีก3ตัวให้ ไม่มีอะไรกด skip ไม่ต้องลุ้น อันนี้ก็ไม่ต้องลุ้น โอ้ เกลือ โอเค โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ นั้นก็เปลี่ยน light cone เลยละกัน เป็นอันนี้ เปลี่ยน โป๊ะ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปฟาร์มนู่นฟาร์มนี้เพิ่มแล้ว งั้นวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย เย้ วู้ ดวงดีดวงดีโว้ย โฮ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 